แบบรายงานผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ปีการศึกษา 2567 กิจกรรมบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต1ระดับเขตพื้นที่การศึกษาชื่อผลงาน การพัฒนาความรู้เรื่องอาหาร 5 หมู่และหลักการบริโภคอาหารโดยใช้สื่อแบบฝึกเสริมชุด กิจกรรมภาพของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชื่อผู้นำเสนอ นางสาวธิดารัตน์ สุทธิ ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านป่าซางเหนือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 1 ตำบลป่าซาง อำเภอเวียงเชียงรุ้ง
ร้องเพลงหมดทุกคนเช่นกันพร้อมไหมหนึ่งสองสามเริ่มอยากกินไข่พะโล้กินกับแกง ไก่ ได้กิน โอเครู้ทำไมครูให้ร้องเพลงไข่พะโล้รู้ไหมไข่พะโล้มันเกี่ยวกับอะไรนะคะนักเรียนเกี่ยวกับอะไร อาหารใช่ไหมเกี่ยวกับอาหารเนี่ยเราเรียนเรื่องอาหารนั่นแหละอาหารอะไรใครรู้ไหม อาหารเจ้าอาหารอะไร อาหารห้าหมู่นั่นเองอันนี้คืออะไร น้ำดื่มอันนี้คือ สามอย่างเนี้ยนักเรียนชอบกินอะไรมากที่สุด ใครชอบกินส้มยกมือ เอาลงใครชอบกินนมยกมือ ใครชอบกินน้ำดื่ม โอเคสรุปก็คือที่นักเรียนชอบกินมากที่สุดนั่นก็คือนมนั่นเองทำไมถึงชอบกินนมคะมีประโยชน์ยังไงพูดสิ ทำไมถึงชอบกินนม มีประโยชน์กับร่างกายแล้วนั่นมีประโยชน์กับร่างกายไหมมีไม่ดื่มน้ำได้ไหม ไม่กินผลไม้ได้ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็จะสอนในเรื่องอาหารห้าหมู่แล้วก็ประโยชน์ของอาหารห้าหมู่นั่นเองนะ อาหารหลักห้าหมู่คืออะไรคะไหนเพื่อนดูตรงนี้อาหารหลักห้าหมู่ก็คืออาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมีประโยชน์ให้สารที่จำเป็นต่อร่างกายของเรานะคะโดยให้สารอาหาร ให้ครบห้าหมู่สารอาหารคืออะไรสารอาหารนะสารอาหารคืออะไรไหนบอกได้ไหมสารอาหารคือสารอาหารคือ สารอาหารคือ นี่ไงสารอาหารก็คือโปรตีน ที่หนึ่งเรียกว่าโปรตีนนะได้แก่เนื้อสัตว์อะไรอีกนมไข่แล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆเขาบอกว่าพวกนี้ให้สารอาหารประเภทโปรตีนถั่วเนื้อสัตว์เนี่ยคือเรียกว่าอาหารเข้าใจไหมกินเข้าไปแล้วให้สารอาหารเรียกว่าอะไรโปรตีนต่อไปสารอาหารหมู่ที่สองอ่ะโปรตีนกับเรื่องประโยชน์ของโปรตีนได้แก่อะไรบ้างช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อให้ร่างกายทำงานได้ได้อะไรได้จากโปรตีนนะครับต่อไปหมู่ที่สองให้สารอาหารประเภทอะไร คาร์โบไฮเดรตนะได้แก่อะไรบ้างอาหาร ข้าวแป้งถั่ว มันต่างๆนะอันนี้ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเนาะหมู่ที่สองประโยชน์ของมันก็คืออะไรบ้าง การให้พลังงานนั่นเองนะ ต่อไปหมู่ที่สามให้สารอาหารประเภทอะไร เกลือแร่และแร่ธาตุนะครับได้แก่อะไรบ้างอาหาร นะผักใบเขียวแล้วก็ผักชนิดต่างๆนั่นเอง ประโยชน์ของสารอาหารหมู่ที่สามก็คือทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงต้านทานโรคได้ช่วยให้ระบบต่างๆทำงานได้ปกติโดยเฉพาะ ระบบขับถ่ายนั่นเองนะต่อไปสารอาหารหมู่ที่ เรียกว่าสารอาหารประเภทอะไรวิตามิน ก็คืออะไรประเภทอะไรผลไม้ต่างๆประโยชน์ของมันก็คือ ช่วยให้อวัยวะต่างๆภายในร่างกายทำงานได้ปกติมีภูมิต้านทานโรคนะแล้วก็ลำไส้ระบบขับถ่ายทำงานได้ปกติ ต่อไปหมู่ที่ห้าได้แก่สารอาหารประเภทไขมันได้แก่อะไรบ้างอาหารประเภทนี้น้ำมันเนยแล้วก็ชีสนะครับประโยชน์ของมันก็คือช่วยให้พลังงานนั่นเองเพิ่มความอุ่นในร่างกายสังเกตว่าหน้าหนาวเราชอบกินติดมันนะฮะทำให้ร่างกายเป็นไงอบอุ่นเราจะให้พลังงาน มีแค่นี้ ห้าหมู่ต่อไปก็จะเป็นช่วงของ การทำกิจกรรมนะครูจะให้นักเรียนครูจะแจกนะครูจะให้นักเรียนกลุ่มละ3คน ไปกลุ่มละ3ใบแล้วให้นักเรียนใช้กาวเนี้ยไปติดให้ครูหน่อยว่าอาหารประเภทเนี้ยไอ้ของเนี้ยมันอยู่ในหมู่ไหนบนกระดานนะใช้กาวสองหน้าติดแบบนี้เราไปติดให้ครูก็จะไหมทำได้ไหมได้ ไป ติดให้หนูนะ ลองคิดดูก่อนว่ามันควรอยู่ในหมู่ไหน พร้อมยังเดี๋ยวครูจะแจกกาวให้ ลองคิดดูก่อนนะ เราไปติดบนกระดาษ ไปติดให้เราดูนะ ไปติดได้คิดก่อนว่ามันควรอยู่ อาหารหลักห้าหมู่คืออะไรคะไหนเพื่อนดูตรงนี้อาหารหลักห้าหมู่ก็คืออาหารที่เรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมีประโยชน์ให้สารที่จำเป็นต่อร่างกายของเราโดยให้สารอาหาร ไม่ครบห้าหมู่สารอาหารคืออะไรสารอาหารไม่หมู่นะสารอาหารคืออะไรมีใครบอกได้บ้างสารอาหารคือสารอาหารคือ สารอาหารคือ นี่ไงสารอาหารก็คือโปรตีนหมู่ที่หนึ่งเรียกว่าโปรตีนนะคะได้แก่เนื้อสัตว์อะไรอีกนมไข่แล้วก็ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆเขาบอกว่าพวกนี้ให้สารอาหารประเภทโปรตีนถั่วเนื้อสัตว์เนี่ยคือเรียกว่าอาหารเข้าใจไหมกินเข้าไปแล้วให้สารอาหารเรียกว่าอะไร โปรตีนต่อไปสารอาหารหมู่ที่สองอ่ะเป็นโปรตีนกับเรื่องประโยชน์ของโปรตีนได้แก่อะไรบ้างช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างกระดูกและกล้ามเนื้อให้ร่างกายทำงานได้ได้อะไรได้จากโปรตีนนะต่อไปหมู่ที่สองให้สารอาหารประเภทอะไร คาร์โบไฮเดรตนะได้แก่อะไรบ้างอาหาร ข้าวแป้งเกลือขนมปังต่างนะอันนี้ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเนาะที่สองประโยชน์ของมันก็คือทำไมบ้าง การให้พลังงานนั่นเองนะ ต่อไปหมู่ที่สามให้สารอาหารประเภทอะไร เกลือแร่และแร่ธาตุนะครับได้แก่อะไรบ้างอาหาร นะผักใบเขียวแล้วก็ผักชนิดต่างๆนั่นเอง ประโยชน์ของสารอาหารหมู่ที่สามก็คือทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงต้านทานโรคได้ดีช่วยให้ระบบต่างๆทำงานได้ปกติโดยเฉพาะระบบ ขับถ่ายนั่นเองต่อไปสารอาหารหมู่ที่ เรียกว่าสารอาหารประเภทไหนวิตามิน ก็คืออะไรประเภทอะไรผลไม้ต่างๆประโยชน์ของมันก็คือ ช่วยให้อวัยวะต่างๆในร่างกายทำงานได้ปกติมีภูมิต้านทานโรคนะคะแล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ เรียบร้อย อ่ะแตงโมใครมีแตงโมเอาไปใส่เลยใครมีแตงโมแต่เรารู้แล้วว่าแตงโมอยู่หมู่อะไรใครมีแตงโม แตงโมอยู่หมู่อะไรคะ แตงโมอยู่หมู่อะไร เอาไปใส่ใครมีบ้างใครมีแตงโมหมู่นี้มีแตงโม นี่มีแตงโมหมู่ที่สี่หมู่ที่สี่ให้สารอาหารประเภทอะไร หมู่ที่สี่ให้สารประเภทอะไรแตงโมเนี่ยให้สารอาหารประเภทตอบกันได้ไหม ถูกต้อง ให้เลยมีหัวโตมาใครอยากจับให้ผมไม่จับก่อนใครจับเอง ไม่เอาไม่เอาอ่ะไม่จับ เอาไว้จับ ได้ หมูนั่นเองใครมีหมูหมูไปใส่ มีไหม หมูหมูนี่อะไร หมูคืออะไร หมูไหนหมูเนี่ยหมูอยู่หมูไหนหมูอยู่ในสารอาหารประเภทอะไรตอบแล้วนะโปรตีนนั่นเองใส่เลย เยี่ยมมากเนี่ย ต่อไป ให้หมูนี้มั้ย แล้วก็หมูต้องใส่ ตัวน้อยออกแม่จับ เดี๋ยวจับต้องให้โก้นะนี่คือแตงโม ได้แก่ปลานั่นเองใครมีปลา ปลาไหมปลาหมูไหน ปลาหมูไหนหมูที่หนึ่งให้สารอาหารประเภท ต้องใส่เลย อันนี้เป็นกติกา เนี่ยถ้าเรียนขอเสริมนิดนึงถ้ามันโกเนี่ยมันจะโกสามแผ่นติดกันใช่ไหม ถ้ามันมีอยู่สามอันเรียงกันอย่างนี้ทำนะ สามอันเรียงกันอย่างนี้นักเรียนก็บิงโกเข้าใจหรือเปล่า แต่เอได้มันสามอันติดกัน ต่อไปไหนนะไหนทำอีกเนี่ยไปไปจับ เอาไว้เอาหนึ่งสองสาม เอาไปหนึ่งสองสาม นะแยกจับอะไรอีก โอ้โอเคแตงโม สรุปขอสรุปแป๊บนึง สรุปก็คือสารอาหารมีกี่ประเภทนะ อาหารกี่ประเภทแล้วมีห้าประเภทอะไรหมดนี้ก็มีหกประเภทได้แก่น้ำมาด้วยเนาะ สารอาหารก็คืออะไรคืออาหารที่เราเข้าไปในร่างกายแล้วก็เกิดเป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายของเราอย่างเช่นอะไรบ้างสารอาหารประเภทที่หนึ่งคือโปรตีน2 3 4 5และสุดท้ายก็คือน้ำโอ้ยเก่งมากผมให้หน่อย นี่ครูก็ขอจบการเรียนไว้เพียงแค่นี้นะพบกันใหม่ที่หน้า